ถ้าหลอดไปถึงพรุ่งนี้ผมมา
อาจารย์บอยเดินอธิบายนะ เดินอธิบาย นะ ได้ครับ จะตั้งกล้องให้คนเข้ามาดูกัน
ใจที่ไหนใจเด็กเลย นอนแล้วต้องสู้ วิ่งกลับเลยเนี่ย เข้าตู้เย็นเย็นออกมา แม่ นะ ไม้ที่ไม้ที่วันก่อนที่บอกว่าที่จริงเลยผมบ้านไปอ่ะที่ต้นไม้ต้นแรกใช่ไหม ไอ้นั้นอ่ะถัดไปอีกเสาหนึ่งอ่ะ พออยู่มั้ง
ครับก็สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทาง เฟซบุ๊ก นะครับ นะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามาชมนะครับหรือเข้ามาทีหลังนะครับ เดี๋ยววันนี้ ผมได้ถือผมได้มาที่วัด จุกกระเฌอนะครับวัดหลวงพ่อเริ่ม นะครับที่ เครือสหพัฒน์ศรีราชานะครับ อ่า ก็ได้ไป หามะพร้าวนะครับกล้วยขนุนมา ร่วมบุญนะครับผมไม่มีสวน นะครับไม่มีสวนไม่มีที่ แต่ก็ อาศัยเป็นสะพานบุญนะครับ เพื่อที่จะ ไปหาบางสิ่งบางอย่างพอที่จะช่วยทางวัดได้นะครับ อ่าเอามาร่วมทำบุญแล้วก็ขออนุโมทนาสาธุบุญนะครับกับ พี่ๆน้องๆนะครับเจ้าภาพผู้ใจดีเนาะ ที่ร่วมบุญกันมาในครั้งนี้ ในหลายๆท่านนะครับ อ่าก็มาเมื่อแล้วครับเพิ่งมาถึงสักครู่นี้นะครับ ก็เลยถือโอกาสตรงนี้นะครับเก็บภาพหรือไลฟ์สดนะครับให้เพื่อนๆทาง เฟซบุ๊ก ได้ชมกัน นะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะมาเที่ยวงานตรุษจีน นะครับงาน ทำบุญปิดทองฝังลูกนิมิตนะครับ อ่าทำบุญปิดทองฝังลูกนิมิตเพื่อหารายได้สมทบ ทุนสร้างหลวงปู่เริ่มนะครับ อ่าตามป้ายนี้เลยครับ อ่าวันนี้ยังไม่มีงานนะครับกำลังเตรียมสถานที่เตรียมงานกันอยู่เนาะแต่ผมมาแล้วก็ถือโอกาส อ่าเห็น ภาพสวยงามแล้วก็เห็นสิ่งเป็นมงคลหลายๆอย่างนะครับ ก็เลยถือโอกาสตรงนี้ในการที่จะไลฟ์สดนะครับให้เพื่อนๆได้ชมกันสำหรับท่านใดที่ว่าเออตรุษจีนปีนี้นะครับจะทำบุญที่ไหน นะครับจะไปที่ไหนดี จะทำบุญที่ไหนดี นะครับอันนี้ขอแนะนำเลยนะครับ อ่าที่วัดจุกกระเชอนะครับเครือสหพัฒน์ศรีราชา นะครับวัดหลวงพ่อเริ่มเนาะ ก็เป็นนิมิตหมายดีนะครับไม่กี่วันนี้แล้วแล้วก็ประมาณวันที่ยี่สิบ ที่จะถึงนี้จะมีพิธีบวงสรวง นะครับ อ่าเดี๋ยวก็กลับ เดี๋ยวขอให้ท่านอาจารย์บอยได้อธิบายนะครับว่าท่านเป็นผู้ที่ดูแลงานหรือจัดงานตรงนี้นะครับ ครับอ่าสวัสดีครับท่านอาจารย์บอยครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์พลครับ
อ่า
ก็วันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่นะครับอ่าลานบุญนะครับแห่งวัดจุกกระเจอศรีราชาชลบุรีนะครับก็เป็นงานปิดทองฝังลูกนิมิตนะครับก็จะเริ่ม
ครับผม
อ่าพิธีบวงสรวงวันที่ยี่สิบนะครับเวลาสี่โมงเย็น เป็นเปิดงานนะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดถึงวันที่ยี่สิบเก้านะครับเดือนมกราคมนะครับในงานปิดทองฝังลูกนิมิตนะครับก็ สามารถมาร่วมบุญนะครับกันที่วัดจุกกระเชอกันได้นะครับเพื่อสมทบทุนสร้าง หลวงปู่เริ่มปรโมนะครับองค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับหน้าตักเก้าเมตรสูงสิบเอ็ดเมตรครับณวัดจุกกระเชอแห่งนี้ครับผม
ครับผม
ครับเดี๋ยวพาเข้าไปชมด้านในครับ
ครับผมครับ อ่าเดี๋ยวเราเดินตามท่านอาจารย์บอยนะครับอ่าเพราะว่าผมเพิ่งจะมาถึงเนาะยังไม่ได้รู้นะครับ
ตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการเตรียมงานครับก็เกือบ ก็ถือว่า เกือบจะพร้อม ทุกอย่างแล้วครับ ตอนนี้ก็เหลือเก็บรายละเอียดนิดหน่อยครับ
เอามาก่อนก็ได้แล้ว
เมื่อเราเข้ามาถึงหน้าลานบุญวัดจุกกระเชออย่างนี้นะครับก็จะมีนะครับ หน้าวิหารนะครับและหน้าพระอุโบสถนี้นะครับก็จะมีการเติมน้ำมันตะเกียงนะครับเติมแสงสว่างในชีวิตทำบุญตามกำลังศรัทธานะครับหรือตักบาตรพระประจำวันนะครับปิดทองฝังลูกนิมิตนะครับปิดทองลูกนิมิตต่างๆนะครับ นะก็สามารถ นะครับ มาร่วมบุญนะครับในส่วนของ เสี่ยงเซียมซีนะครับหรือว่าทำบุญพระประจำวันเกิดนะครับหรือว่าจะมาร่วมทำบุญ ในส่วนของพระป่าสิบสองนักษัตริย์สิบสองราศีนะครับ
นี่นะครับฝั่งนี้นะครับ
ไม่ว่าจะเป็นชวดฉลูนะครับ ขานเถาะมะโรงมะเสงมะเมียมะแมวอกระกาจอกุลก็ดีนะครับก็สามารถนะครับ มาทำบุญกันได้นะครับหรือใครต้องการที่จะเสี่ยงอ่าเขาเรียกว่าเสี่ยงเสี่ยงโชคนะครับ
ครับผม
เสี่ยงโชคดวงทำตายทำนายดวงชะตานะครับโดยการเสี่ยงเหรียญนะครับ นำเหรียญมาโยน ใส่บาตรนะครับตรงนี้ก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจการงานอนาคตอำนาจโชคลาภการเงินสุขภาพความรักและวาสนานะครับก็นำเหรียญห้าเหรียญสิบเหรียญบาทนะครับว่ามาโยนเสี่ยงทายกันได้ครับนะฮะ แล้วต่อไปก็จะเป็น การร่วมบุญเกี่ยวกับ การเจอกุญเจิมหน้าผากนะครับเมตตามหานิยมการถวายสังฆทานนะครับ ทำบุญโรงศพทำบุญที่ดินนะครับ นะ ก็อันนี้ก็จะเป็นลานพิธีที่กำลังจัดตั้งนะครับก็เกือบแล้วเสร็จ ก็ถือว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับณตอนนี้ นะครับตอนนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อหลวงพ่อลุ่งนะครับพระอธิการพระอธิการจารึกสัญญาโตนะครับก็ ขมักเขม้นทำงานทั้งวันเลยครับไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะครับ ก็จะมีใส่เงินใส่ทองนะครับให้ร่วมบุญนะครับก็จะเป็น ค่าอาหารกลางวันศูนย์พัฒนาเด็กเล็กด้วยซึ่ง ทางพระเดชพระคุณนะครับหลวงพ่อรุ่งนะครับพระอธิการจารึกสัญญาโตนะครับก็เป็นผู้ที่อนุเคราะห์ ทางศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอยู่นะครับ
เรียนเชิญกันได้นะครับ อ่าตรุษจีนปีนี้ท่านใดที่เดินทางตามวัดเพื่อที่จะทำบุญนะครับอ่านี่ขอแนะนำนะครับ อ่าวัดจุกกระเชออีกวัดหนึ่งนะครับอยู่ไม่ไกลนะครับเขตพื้นที่บ้านฉางระยองเดินทางสะดวกสบายเนาะ
ครับผม
ครับผม
อาจจะมีการทำบุญเกี่ยวกับโลงศพนะครับทำบุญกันละผีนะครับอ่าก็จะมีละผีมานั่ง อ่าคอย ชวนเชิญนะครับท่านมาร่วมบุญนะครับโลงศพนะครับแล้วก็สะเดาะเคราะห์ต่อชะตานอนโลงนะครับ ทางด้านนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นการทำบุญเกี่ยวกับกระเบื้องนะครับ กระเบื้องหลังคานะครับ ที่จะเอามา อะไรเอามา ติดนะครับบนโบสถ์บนวิหารหรือศาลาการประเรียนนะครับที่วัดจุกกระเชอนะครับ ก็สามารถทำบุญกันได้ตาม ตามกำลังได้เลยครับแล้วก็ท่านใดที่ทำบุญหนึ่งร้อยบาทขึ้นไปนะครับรับนะครับรับหลวงปู่เริ่มปรโมหนึ่งองค์นะครับหนึ่งร้อยบาทขึ้นไปนะครับ
อันนี้คือจะให้เราเขียนชื่อใส่ในนี้เลยใช่ไหม
จะได้รับวัตถุมงคล ใช่ครับผมไม่ได้เขียนชื่อที่กระเบื้องครับ
ครับ อ๋อครับผม
อ่าก็จะมีทำบุญกระเบื้องนะครับ ท่านใดทำบุญหนึ่งร้อยบาทนะครับก็จะเขียนชื่อนามสกุลนะครับ อ่าว่าจะเป็นเราหรือครอบครัวนะครับก็เขียนใส่ไปได้ทั้งหมดเลยครับ อ่าเมื่อทำบุญหนึ่งร้อยบาทก็จะรับหลวงพ่อเริ่มหนึ่งองค์นะครับในทุกๆกองบุญเลยครับ อ่าแล้วก็มีทำบุญพระไตรนะครับ ทำบุญพระไตร อ่าแล้วก็ ทำบุญ อ่าทางด้านเสมานะครับ มีพระป่าลอยฟ้านะครับอีกด้านหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราจะเดินเราก็จะเดินรอบๆที่ตั้งลูกนิมิตอยู่นี่นะครับก็สามารถเดินปิดทองกันได้ในวันงานนะครับ ครับสวัสดีครับพี่
ครับก็วันนี้พาเดินชมโดยรอบๆนะครับ บริเวณรอบโบสถ์เนาะอ่าเดี๋ยวให้ชมภาพโบสถ์ตรงนี้หน่อยนะครับ
พี่อะไรนะครับ
อ่า เป็น โบสถ์ที่สวยงามมากนะครับ อ่า เดี๋ยวนะครับผมพาเดินชมตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ อ่าตรงนี้คือบันไดทางขึ้นนะครับจะอยู่ฝั่งทิศตะวันออกเนาะ อ่าแล้วก็จะมี อ่า พี่ช้างนะครับ อ่าหรือพญาช้าง
อืม
นะครับ
ยังไม่แน่ใจเลยพี่
อ่า ใหญ่โตมโหฬารมากนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว เขาเขาเขานี่ถึงวันไหนครับพี่
อ่า
อ๋อ
อันนี้คือประดับไฟแสงสีไว้ให้เกิดความสว่างนะครับ
หลงคนหนึ่งดอกคือ
สวยงามมากครับสวยงามมาก
ดอก
นะครับ โดยรอบๆก็ต้องขอบคุณท่านอาจารย์บอยนะครับที่ท่านได้ อ่าอธิบายให้ฟังเนาะ
เรียกเรียกอะไรพี่ดอกเพลิงเหรอ
อ่าอธิบายให้ฟัง ในส่วนรอบของวัดว่าจุดใดมีจุดใดบ้างนะครับหรือมี
ไม่แน่ใจพี่ว่ามันมันช่วงใกล้งานเปิดงาน
พิธีกรรมอะไรยังไงซึ่งผมเองก็เพิ่งจะมาถึงนะครับมาส่ง มะพร้าวเพื่อทำบุญทำพิธีบวงสรวงถวายเนาะ ก็เลยต้องขอ
แล้วแบบนั้นผมจะไปถูก
อ่าบารมีท่าน
ผมจะเข้ากรุงเทพถูกไหมเนี่ย
นะครับ ให้ท่านมาช่วยอธิบายให้นะครับเพราะว่าตัวผมเองก็ไม่ได้ มา ตรงนี้โดยเบื้องต้นแล้วก็เลยถึงไม่ได้รู้ตรงนี้นะครับ อ่า
ตอนของที่ไหนเปิดก่อนครับ
ยังไม่มีงานนะครับยังไม่ได้ทำงานนะครับยังไม่ได้จัด อะไรนะครับก็ กำลังเจ้าหน้าที่กำลังเตรียมนะครับก็อย่างที่ท่านอาจารย์บอยได้ปรารภไว้ในเบื้องต้นนะครับหรือ อธิบายให้ฟังในเบื้องต้นนะครับก็คือ อ่าวันที่ยี่สิบ ประมาณบ่ายสี่โมงเย็นนะครับเป็น ช่วงเวลาที่จะบวงสรวงนะครับโดยที่ว่าน่าจะเป็น อ่าท่านอาจารย์ไม้เนาะมาเป็นทำพิธีบวงสรวงนะครับ ครับผม อ่าเดี๋ยวให้ชมโดยรอบๆนะครับ ซึ่งเจ้าหน้าที่กำลังเตรียมงานกัน นะครับสวยงามมากนะครับไม่ต้องกลัวนะครับฝนตก นะครับไม่มีฝนแน่นอน เพราะว่าด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อเริ่ม นะครับ
ยังไม่แน่ใจพี่
ขอท่าน ได้เปิดให้ตรงนี้นะครับเพื่อที่จะให้ สาธุชนนะครับ อ่า ได้มา
ไกลนะพี่ว่า
ทำบุญกันโดย
มีโอกาส
สะดวกสบายนะครับอันนี้คือลูกนิมิตนะครับ อ่าที่อยู่รอบๆโบสถ์นะครับ อ่า เป็นลูกเล็กนะครับอันนี้ลูกเล็กนะครับ
ครับพี่
อ่าส่วนลูกใหญ่จะอยู่ตรงโน้นนะครับ
ครับครับพี่โอกาสหน้าก็นั่นแหละครับพี่ข้างหลังเจอมีนา
อ่า
ได้เลย
เป็นลูกใหญ่นะครับที่อยู่ฝั่งโน้นเนาะ
ครับพี่ขอบคุณมากครับ
นะครับสวยงามมากนะครับแล้วก็รู้สึกว่า จะใหญ่โตมโหฬาร นะครับอลังการงานสร้างนะครับ นะครับ ครับก็ต้องขอท่านอาจารย์บอยอธิบายต่ออีกนะครับ เพราะว่าผมเองก็ไม่ได้รู้ตรงนี้นะครับ
ครับในส่วนตรงนี้ก็จะเป็น น้ำมนต์นะครับน้ำมนต์ถอนโบสถ์เมื่อ วัน วันที่หกที่ผ่านมานะครับก็เป็นน้ำมนต์ถอนโบสถ์
ครับผม
นะครับซึ่งในการพิธีกรรมถอนโบสถ์นะครับใช้พระสงฆ์ทั้งหมด สามร้อย สี่สิบรูป ครับซึ่งจะมาสวดถอนโบสถ์ประจำตามทิศต่างๆ
ครับ
ของ เสมาของวัดในพื้นที่เขตเสมาที่กำหนดไว้ครับ
อันนี้ทำไปหรือยัง
ทำไปแล้วครับทำพิธีถอนโบสถ์แล้วก็คืออันนี้คือต่อไปจะเป็นพิธีที่
ทำไปแล้วใช่ไหมครับ
ปิดทองฝังลูกนิมิต
ครับ
ก็คือเป็นการกำหนดเสมานะครับก็จะมีเสมาที่ตั้งอยู่ตรงนี้ครับ
ครับผม
นะครับนี่ก็คือเสมาที่ ที่จะติดตั้งนะครับที่ติดตั้งนะครับตั้งแต่ มีทั้งหมดตรงนี้นะครับก็ มีทางนะครับมีทิศตะวันออกนะครับตะวันออกเฉียงใต้ทิศใต้นะครับ ทิศเหนือนะครับ ตะวันออกเฉียงเหนือนะครับทิศตะวันตกลูกที่หก นะครับแล้วก็ทั้งเนี่ยครับก็ทั้งหมดก็จะแปดลูกนะครับ อาจจะแปดอ่าแปดเสมานะครับที่จะวางตามจุดประจำทิศต่างๆของพระอุโบสถที่วัดจุกกระเชอ
ครับผม
ครับผมอ่าเมื่อวันที่หกที่ผ่านมาก็คือจะเป็นพิธีคือใช้พระสงฆ์ทั้งหมดสามร้อยกว่ารูปเป็นพิธีกรรมที่หาดูได้ยากครับในการพิธีกรรมถอนโบสถ์
ครับ
ครับ
แทบจะไม่เคยเห็นเลย
ซึ่งเป็นพิธีกรรมเข้มขลังนะครับศักดิ์สิทธิ์นะครับน้ำมนต์
ครับ
ถอนโบสถ์นี้นะครับ สามารถแก้ได้ทุกอย่าง แก้สิ่งที่ไม่ดีทุกอย่างแล้วคือหายากมากนะครับ ใครอยากจะมาบูชาน้ำมนต์นะครับไปไว้อ่า ไปอาบไปใช้นะครับนะครับซึ่งเป็นน้ำมนต์ที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เป็นพุทธคุณด้วยนะครับซึ่งพิธีถอนโบสถ์เนี่ยไม่ได้หาดูได้ง่ายๆแล้วก็เป็นพิธีกรรมที่เข้มขลังศักดิ์สิทธิ์มากนะครับเป็นพิธีกรรมที่หาดูได้ยากครับแล้วก็เข้มขลังมากครับ
มีกำหนดราคาไหม หรือยังไง
อ่าไม่น่ากำหนดราคานะครับไม่ไม่มีกำหนดราคาครับก็แล้วแต่สุดสุดแล้วแต่ว่าจะทำบุญนะครับแต่ก็ถ้าทำบุญหนึ่งร้อยบาทนะครับก็จะได้รับหลวงพ่อเริ่มปรโมหนึ่งองค์ครับผม
ครับผม ครับผมครับ
อ่าทางนี้ครับ
ครับ
แล้วทางนี้ก็จะเป็นอ่าส่วนผมเองนะครับก็จะเรียกตรงนี้ว่าพี่พายเงินกับพี่พายทอง
อ่าพี่
นะครับ
ครับผม
เราก็จะเห็นนะครับในการอ่า ที่ช้างพลายนะครับเชือกใหญ่ณตรงนี้นะครับ
ใหญ่มากครับ
อ่านะครับโดยหลวงพ่อรุ่งนะครับลายมือนะครับความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อรุ่งนะครับหรือพระอาจารย์จารึกสังยโตได้ทำการจุนเจิมนะครับทำการเขียนยันอักขระนะครับต่างๆนะครับไว้ที่หน้าพี่ช้างพลายเงินพลายทองตรงนี้นะครับ
ครับผมจะมีอยู่สองเชือกนะครับ
อ่า
ที่อยู่ฝั่งโน้นนะครับ
ครับ
ใหญ่มากนะครับ
ผมเองก็จะเรียกพี่พายเงินกับพี่พายทองครับนะฮะอ่า นี่เป็นลายมือนะครับการจารการเขียน ของหลวงพ่อหลวงพ่อรุ่งนะครับ หรือพระธิการจารึกจันทโตนะครับ
โอ้อักขระชัดเจนสวยงามมากนะครับ
นะฮะอ่า สวยงาม ลายมือสวยงามเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ครับนะฮะ เป็นคำอวยพรที่ สวยงามนะครับตรงนี้ก็ให้จงรวยๆนะครับตรงนี้ขอให้ลูกหลานนะครับ ร่ำรวยนะครับอ่า
อ่าเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนิดนึงนะครับ อ่า
นะครับ
โอ้โหสวยงามมากทั้งอักขระทั้งตัวหนังสือ
อิสวาสุมะอะอุนะครับ ทางนี้ก็จะเป็นอิสวะอ่าพระกวาอิสวาสุนะครับ อ่าที่หลวงพ่อได้ เจิมเขียนไปนะครับ อันนี้เป็นยันที่สวยงามเข้มขลังแล้วก็ เมตตามหานิยมศักดิ์สิทธิ์มากนะครับนะฮะ นะโมพุทธายะนะครับ พุทโธอรหังนะครับ
สวยงามนะครับชัดเจนแทบจะไม่มีเส้นสะดุดเลยครับ
ครับ
โอ้ถือว่า มหาบารมีนะครับแค่ได้มาเห็น ยันยันนี้ก็ถือว่าเป็นมหามงคลแล้วครับ
เป็นมหามงคลมากครับ
<laughs>
จะได้เห็นลายมือของหลวงพ่อนี่
ครับผม
สวยงามมีความเข้มขลังมากครับ
ครับผม ขนาดเราอยู่ในวงการยันเรายังชมเลยครับว่าฝีมือหลวงพ่อท่านเนี่ยสุดยอดเลยครับผม
ครับนี่ก็จะเป็นในการจัดเตรียมงานของบรรดาช่างไฟหรือว่าทีมงานที่จัดเตรียมสถานที่ครับ
พื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นที่พื้นที่ที่เตรียมไว้สำหรับ
ตรงนี้จะเป็นพื้นที่บวงสรวงครับผม
ทำพิธีบวงสรวง ครับผม
จะเป็นพื้นที่บวงสรวงก็คือเราจะบวงสรวงกันในวันที่ยี่สิบนะครับเวลาสี่โมงเย็นนะครับสี่โมงเย็นนะครับก็จะมีนะครับพอดีเจอพอดีครับหลวงพ่อพระธิการจารึกสัญญาโตนะครับ
ครับ ครับผม
ก็จะนะครับหลวงพ่อเจ้าวาดนะครับก็ ทำงานทั้งวันเลยครับไม่ได้หยุดได้หย่อนเลย <laughs> ขาเจ็บก็ยังทำงานอยู่ครับไม่หยุดเลย
<laughs> เหนื่อย เหนื่อยเลย
ครับ
นี่แหละคืองานบุญนะครับ
ครับได้ หลวงพ่อก็ทำงานทั้งวันเลยครับขายังเจ็บยังเดินกระเพกอยู่
ครับขาท่านก็เพราะเดินมากนะครับกว่าจะได้งานอลังการขนาดนี้ขึ้นมานะครับก็ดูเอาเนาะท่านเดินทั้งวัน
นะครับ ครับ
อ่าเนี่ยจนป่านนี้ยังไม่ได้พักเลยครับ
ทำทุกอย่างครับหลวงพ่อทำทุกอย่างครับในวัดทำทุกอย่าง
อ่ะ ครับผม นี่เป็น
ในส่วนกองบุญคือทั้งทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็คือในส่วนตรงนี้ครับด้านหลังก็จะเป็นเกี่ยวกับอ่าทางด้านการขายของหรือมหรสพต่างๆครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดอ่าพิธีบวงสรวงนะครับก็จะมีอ่าพระสงฆ์นะครับมาเจริญพุทธมนต์
ครับผม ครับอันนี้คือพาเดินชมรอบๆนะครับ อ่า โบสถ์นะครับที่อยู่รอบนี้เนาะก็ เป็นนี่ขยันขนาดยังไม่เป็นงานนะครับสวยงามมากเลย เนาะถ้าเป็นงานจะขนาดไหน
อันนี้อยู่ในช่วงการตกแต่ง
นะครับ อ่ เจ้าหน้าที่กำลังตกแต่งนะครับเพราะว่าเหลือเวลาประมาณ สองสามวัน เพราะว่า
อันนี้คุมงานหลวงพ่อคุมงานเองทั้งหมดเลยครับ
ครับผม
ทำคุมงานเองจัดงานเองคือทุกอย่างคือหลวงพ่อลงมือทำเองด้วยตัวเองทั้งหมดครับ
โอ้โห เห็นแล้วเหนื่อยแทนท่านเลยครับ
ครับ ไม่ว่าจะเป็นไม่ว่าจะเป็นขุดหลุมนะครับวางตัวหนอน อ่าซ่อมหลังคาโบสถ์ก็คือทุกที่ในในวัดครับทุกอนูเลยครับฝีมือหลวงพ่อทำเองล้วนๆครับ
อนุโมทนาสาธุนะครับ ถือว่าสุดยอดนะครับ อ่า เป็นพระนักพัฒนานะครับช่างคิดช่างทำ นะครับเพื่อบูรณะ แล้วก็จรรโลงศาสนาของเราเอาไว้นะครับให้ลูกหลานได้สืบต่อไปเนาะ ซึ่งก็ ยากไม่ค่อยได้เจอไม่ค่อยได้เห็นนะครับ มีส่วนน้อยนะครับเพราะว่าที่จะมีพื้นที่ของวัดนะครับขนาดนี้นะครับ
ก็อยู่ในช่วงการตกแต่งเก็บงานต่างๆ
ครับ อ่า ครับก็ขอบคุณท่านอาจารย์บอยมากนะครับขอบคุณมากๆนะครับที่ช่วยให้คำชี้แนะนะครับครับผมอ่าขอบคุณมาก
ครับสวัสดีครับ ครับก็ขอเรียนเชิญนะครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับถึงวันที่ยี่สิบเก้า เก้าวันเก้าคืนนะครับ
โอ้
สามารถมาร่วมบุญก็ได้นะที่วัดจุกกระเชอศรีราชานะครับแห่งนี้นะครับ
ครับผม
ที่จอดรถกว้างขวางนะครับมีที่จอดรถมากมายนะครับสามารถต้อนรับสาธุชนคนใจบุญทุกท่านนะครับอย่าง ไม่มีติดขัดนะครับมี ทางพนักงานนะครับแล้วก็หน่วยงานของอาสาต่างๆนะครับมาให้บริการกันอยู่ณที่วัดจุกกระเชอครับ
ครับผม ครับผมขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวผมจะพาเดินข้างหน้าดูข้างหน้าอีกนิดหนึ่งนะครับอ่าท่านอาจารย์บอยท่านก็เหนื่อยมาทั้งวันนะครับแล้วก็โอ้ยน่าจะหลายวันแล้วครับเพราะว่าเห็นเป็นทีมงานทำบายสีนะครับในการที่จะทำพิธีบวงสรวงด้วยดูแล้วก็เห็นก็เหนื่อยแทนนะครับอ่าท่านก็ยังไม่ได้พักเนาะไหนจะวิ่งซื้อของวิ่งทำตรงนี้นะครับถ้าใจไม่รักทำไม่ได้นะครับต้องขอบคุณท่านอาจารย์บอยแล้วก็ทีมงานแม่บายสีนะครับบายสีทิติรัตน์นะครับอ่าเดี๋ยวผมพาไปเดินไปดูตรงนี้นิดนึงนะครับ ให้เห็นภาพข้างหน้าตรงที่เรา ตั้งทีแรกแล้วจะได้เก็บภาพนะครับตรงหน้าป้ายนะครับ อ่า อันนี้คือภาพข้างหลังป้ายที่เรายืนอยู่เมื่อสักครู่นะครับ อ่าอันนี้คือเป็น โอ้โห แม้กระทั่งบริเวณโดมตรงนี้ก็ใหญ่โตมโหฬารเป็นอย่างมากนะครับ ขอเก็บภาพตรงนี้นิดนึงนะครับ ยิ่งใหญ่นะครับและใหญ่โตมโหฬารเต็มพื้นที่เลยครับ
ตรงนี้จะเป็นกองอำนวยการ
ครับ ก็อย่าลืมนะครับเอาบุญด้วยกันนะครับเข้ามาชมแล้วกดแชร์กันได้นะครับ แชร์บอกบุญนะครับที่วัดจุกกระเชอศรีราชานะครับ ฝากบอกบุญต่อๆกันนะครับงานตรุษจีนปีนี้ก็อย่าลืมนะครับเก้าวันเก้าคืนเนาะ ครับผม ครับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดผมมีบุญได้มาเที่ยวผมจะทำพิธีไลฟ์สดนะครับทำการไลฟ์สดให้ท่านได้ชมภาพกันอีกทีสำหรับ วันนี้ขอบคุณท่านอาจารย์บอยมากนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ